โอเค ก็ต้องสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อันนี้ผมก็จะมา ปะทะกับ โลกของโชกุนนะฮะ เป็นคนเดียวปะทะโชกุน ไม่ใช่เป็นคนเดียวปะทะลูกสมุนของโชกุนแล้วก็โชกุนด้วย นะครับ ก็อาจจะอาจจะแบบไม่ถูกเหมือนกันนะครับ โอเคก็ก็ไป เพลงนะครับ นี่คือตัวแรกของที่เราที่เราจะมาเจอนะครับ จะมาเจอจะมาเจอโอ้โหใจกิเลจะจัด แต่แต่แต่ไม่ใช่ โหเพลงโอ้โห background ข้างหลังแม่งเป็นปราสาทไฟไหม้เย็ดเข้โคตรเท่ อืม เราจะมาสู้กับชาโดว์เหรอ ถ้ามันไม่ใช่เป็นร่างเงานะผมว่าโคตรเท่เลยอ่ะ อืมเพราะว่าแม่ง background ข้างหลังแม่งโอ้โหดีนะเกราะแข็งพออ่ะ หมวกแข็ง อืม อืม เออ นี่ไงอ่ะวิธีกากๆของกูเอง <laughs> เลือดแทบไม่ลดเลยแต่แต่ลดอยู่นะนิดนึง โอ้โหแล้วดี background โคตรเท่อะ โอ้ ดีเกาะแข็งทำไมอ่ะ for to you เกาะขึ้นมาดีเกาะแข็ง เกาะแข็งวะ เกาะแข็งใช่ไหมอันนี้เฮ้ยไม่ทนทานแล้ว อืม อืม โอ้ยอ้ายเหือตายซะมึง โคตรชอบเพลงเลย โอเคไปตัวโอเคครับ แล้วก็ไปตัวต่อไปกัน มา ต่อไป ไอ้หานี่ ดาบแม่งใหญ่มากนะไอ้ตัวนี้ดาบใหญ่กว่าดาบโชกุนอีกนะ ดาบโคตรใหญ่ไอ้ตัวเนี้ย จริงเดี๋ยวให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหนนะดาบมัน เดี๋ยวดูว่าดาบมันใหญ่แค่ไหนดูใหญ่กว่าดาบผมอีกอะ โอ้โหแม่งฟันที อืมอืมเกาะหัวเกาะจะขึ้นทำไมเฮ้ยหัว อืมไงล่ะเอ้ยเฮ้ยเอ้ยโหโอ้โหเกาะแม่งไม่ขึ้นเลยขึ้นแต่หมวกไอ้สัสเกาะแข็งพออ่องตาย ถ้าถามว่าลองเอาไปสู้กับไททันสิ คือปะทะคือปะทะแล้วอ่ะถ้าจะให้ไปสู้กับโหมดตอนกลางคืนอ่ะ ชนะอีเมให้ได้ก่อนอีเมก็คือ จัสติสนะฮะที่มันในเนี่ยที่โดนไททันจับไปทดลองนะอืม โอ้ชนะ ไปตัวต่อไป มา ตัวนี้มีธงด้วยธงมันนะไม่ไม่รู้มันชื่อธงเปล่า ไม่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 รู้มันว่ามันใช่ธงเปล่านะ โอ้ยแก่แล้วนะเนี่ยแก่แล้วมึงยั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 งมาเป็นนักสู้อีก โอเค มา background แม่งโคตรเท่โคตรชอบเลย background โอ้โห ไฟไหม้ปราสาท อืม แม่งไม่เคยป้องกันเลย อืมสัตว์อืม อืมกด อะไรอะไรอะไรเข้าปากวะ มีอะไรเข้าปากวะอ่าอ่าเส้นผมใครวะ สัตว์ อืม แดกมาม่าไปเจอเส้นผมไปโอ้ยชีวิตดีเว้ย อืมเกาะแม่งแข็งว่ะ อุ้ยเกาะแข็งกว่าทำไมอ่ะ นี่ขนาดผมไม่ผมไม่ป้องกันนะเนี่ยเออเกาะผมยังมันยังฟันผมไม่เข้าอ่ะ อืม ว่าผมไปสักนะสัก โอ้ไม่เข้าง่าไม่เข้าเลือดไม่ลดเลยค่ะ ไปต่อต่อไปกันครับ ที่มันแบบ เออทำแทงผมไม่เข้าเพราะว่าผมไปสักมาแล้วก็ไปสวดพอสวดด้วยอ่ะเดี๋ยวสวดให้ฟังสัก รอบหนึ่งแล้วกัน เป็นบทสวดสามรอบนะฮะแต่สวดแค่ครั้งเดียวพอ ครั้งครั้ง แต่รอบที่หนึ่ง อะหังสัมมาสัมพุทโธภควาวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทุนานุตตโรปุวิสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ เป็นไงอ่ะตาย ทันทีสวดจบปุ๊บแม่งตายทันที ต่อไปครับ โอ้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 สวาคาโตภควตาธัมโมสร้างคีจิโกอากาเลโกเอสีปาสิโกโลปานานิโกปัจจักตังเวโทวินยูฮิติ ไม่ตายเพราะว่ากู เพราะว่าแม่งอึด อืมแม่งอาวุธอาวุธยานะ ต่อไปครับ อุ้ยสุปฏิปันโนภควโตซาวกสังโฆอุ้ยสร้างคีจิโกอากาเลโกเอสิปาสิโกโลปานานิโก เฮ้ย มาครับไอ้แม่ทัพ จะถึงโชกุนและโชกุนแม่งเกาะแข็งว่ะ ดาบผมมันแทงเข้าล่อมมันแบบแทงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ดาบมันแทงผมเข้ามานี่แหละประเด็น เพราะว่าเกาะผมก็แข็งกว่านะเกาะเกาะผมแข็งพอๆกับโชกุนเลยอะนะครับมา อืมโดนทั้งคู่แต่แม่งแต่มึงไม่โดนกู เอ้ยก็ขึ้นเดี๋ยวนะถ้าอืมอืม อืม เป็นอะไรที่เกาะโคตรแข็งแล้วผมเกาะแข็งมากอะเออ อุ้ยกูไม่ได้ทำยังไม่ได้ทานทำอะไรเลยใช่ไหมแม่งหืมตัวเกาะสะท้อนเข้าไป โอ้ยเกาะสะท้อนเข้าไปแบบมาถึงศัตรูมันมีเกาะสะท้อนแบบ กูไม่มีเฮ้ยแรงอยู่นะแรงไอ้ไอ้แม่ทัพไอ้เจ้าแม่ทัพ อืมตายตายเมื่อมึงเออ เราใช้บทสวดแล้วใช่ไหมโอเค ต่อไปบทสวดรอบที่สองโอเค อาละหั่งโอ้ย <laughs> ไม่ใช่ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสร้างคีจิโกอากาเลโกเอสีปาสีโกโลวานานิโก ปัจจักตังเววิสโควินยูหิติ อืม โอ้ยอืม อืมสัตว์ตาย เป็นไงล่ะเจอบทสวดกูไปสิ นี่คือหมัดนะเนี่ย โอ้โหแรงขนาดนี้ มาต่อตัวต่อไปครับโชกุนหัวหน้าใหญ่ ของด่านเนี้ย You can find her yo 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 เอปติปา ร้องดีกว่าฮะแม่งร้องไปเสียงก็ไม่เพราะอยู่ดี มา โชกุน รอบนี้เป็นศึกตัดสินว่าใครเป็นซาซามูไรที่โหดที่สุด ในย่านนี้ ร่างผมก็เป็นนะ ชาโดมันก็เคยเป็นซามูไรนะ อือหือแม่งเกาะแข่งกันนะเนี่ย อุ้ยโดนพอดี ไม่กินผมหรอกไม่ได้กินหมูหรอก อือหือเกาะแข่งกันนะเนี่ยโชกุนเนี่ย ประเด็นคือเพื่อนกูก็ชื่อโชกุนนะ คนหนึ่งอะชื่อโชกุนเหมือนกัน เพื่อนในสมัยโอ้ เพื่อนในสมัยเก่าแก่ตั้งแต่อนุบาลสาม ตอนนี้เขาเป็นอะไรไม่รู้เขาไม่มาเรียนแล้วเขาย้ายโรงเรียนแล้วมั้ง โอ้เก่าแก่มากตั้งแต่อนุบาลสามเลยอะ เก่าแก่เกิน อืม อืมคิดถึงนะ ถ้าโชกุนติดตามเราอะเราอยากจะบอกโชกุนว่านายมาย้ายโรงเรียนกับโรงเรียนเราเถอะ เราอยากเห็นหน้านายอะ เรียนอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาลสามแล้วเพื่อน โอ้เฮ้ยเฮ้ยมันแยกมันแยกร่างเหรอโกงโกงโกงเหรอฮะ โกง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 เหรอฮะ ชอบพูดซ้ำอ่ะไม่รู้เป็นไร อืมถ้าผมมาอยู่ในพวกถ้าผมหลุดอยู่ในโลกนี้นะผมจะบอกกับตัวเองว่าอือหือกูไม่น่าเล่น Shadow Fight เยอะเลยโอ้โหกล่องผมแข็งพอ อือมันมันจะมีบทเรียนแล้ว ว่าผมจะเล่นยังไง อือแรงอยู่เอากูบาดมา ทับใส่ล่างแม่งเลย อืมตูม เป็นไงระเบิดกูแรงไหมล่ะเอาไม่ไม่เป็นหาเลยเลยโอ้เกาะเกาะมึงจะแข็งไปแล้วนะ อืม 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 ตาย แม่งฟันหัวไม่ไม่เป็นไรแม่งฟันฟันตัวตาย <laughs> โอ้ย เราตัดสินว่าใครแข็งแกร่งกันละ ผมเล่นกลางคืนนะมันก็เลยยากนะผมผมเล่นกลางคืนไง อืมตาย ยายโอ้ย เฮ้ยโอ้โยนมันเรียกอุกกาบาตเหมือนกันนะ โอ้แม่งไอ้ห่านี่ไม่ร่วมมือกัน โอ้โอ้โอ้กูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่กูตายชัวร์กูตายชัวร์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 ยังไม่ทำหาเลยเลย แน่นอนตายชัวร์ แน่นอน แน่นอน อืมอืมตายชัวร์แน่นอนเลยครับเกาะไม่แข็งพอ เสียดายก็ไม่ได้เอา skill เพิ่มเลือดมา เฮ้ยหลบทันโอ้ยไม่ทันอืม โอ้ย เฮ้ย อืม อ่าว่าแล้วกูตาย โดนโดนลูกสมุนโชกุนฟันตูด แม่งโหดไปกันแล้วเนี่ยลูกมึงอ่ะ อืม อืมฮะ โดนอยู่โดนอยู่ อืม ฟันมาฟันกลับไม่โกง ฟันกลับไม่โกงไอ้สัสฟันกลับไม่โกง เฮ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยอ้าวรถรถรถไม่เยอะเออ ตอนมึงใช้กับกูทำไมรถเยอะจังอ่ะ อืมเล่นใน ถ้าเล่นเล่นเล่นในคอมมันจะยากแค่ไหนวะเนี่ย ถ้าเล่นในคอมมันก็ยากเลยนะ ถ้าคุณยังไม่รู้ประสบการณ์เล่นคอมคือผมผมเคยเล่นแชร์เกมแชร์แชร์ตู้ไฟในคอมผมรู้ว่ามันยากสักแค่ไหน อืมติดเลือดรถกูไปดิสัตว์ติดเลือดรถกูไปดิฮะตายเฮ้ย อึดว่ะไอโชกุนโอเคชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จากสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปละ อืม ไปละ